ชาววันอาทิตย์นะครับ ยืนหนึ่งในเรื่องของการทำบุญคนไม่ขึ้น ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ชาววันอาทิตย์เนี่ย มีความปรารถนาดีกับทุกคน เวลาช่วยเหลือคนเนี่ยไม่สนด้วยว่าตัวเองจะลำบากแค่ไหน ขอแค่ได้ช่วยคน และทุกครั้งที่การช่วยคนเนี่ยก็มีความคาดหวังแล้วก็ใจจดใจจ่อกับคนคนนั้นมากเวลาช่วยคน อยากให้เขาดี อยากให้เขาพัฒนาที่ดี อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เวลาคุณช่วยคนเนี่ยเปรียบเสมือนกับเขาเป็นพี่น้องคุณเลยนะ และชาววันอาทิตย์เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะไปเกี่ยวข้องกับการช่วยคนเนี่ยเยอะด้วยชีวิตนี้ ทำให้จิตคุณเนี่ยไปโฟกัสอยู่กับผู้คนมากเกินไป ทำให้คุณเห็นความเคลื่อนไหวของผู้คนที่คุณช่วยเขาเยอะเกินไป พอคุณช่วยเหลือเขา เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เขาก็จะไปจากคุณ ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง รู้สึกท้อแท้แล้วก็รู้สึกเสียดาย รู้สึกนอยด้วย ชาวอาทิตย์ช่วยคนแล้วนอย เวลาที่เขาดีตามธรรมชาติของคน ถ้าเขาสามารถลืมตาอ้าปากได้แล้ว ไม่มีใครอยู่กับคุณฮะ เขาก็จะออกไปจากชีวิตคุณ และคนวันอาทิตย์ก็จะนอย สุดท้ายอยู่คนเดียว คิดเรื่องเดิมๆเหมือนเดิมฮะ คิดเรื่องอดีตที่ผ่านมาที่ช่วยเหลือคนมามากมาย แล้วก็ไม่มีใครเป็นเพื่อนแท้สักคน คุณก็เลยนิยามตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่ทำบุญคนไม่ขึ้น แต่เชื่อไหมชาววันอาทิตย์ก็ไม่หยุดที่จะช่วยเหลือคนเช่นกันครับ ชาววันอาทิตย์เนี่ยหน้าใหญ่ใจใหญ่ บุคลิกคุณมันดูพึ่งพาได้ มันดูเป็นคนแบบยิ่งใหญ่ เป็นคนมีบารมี ดูเป็นคนพึ่งพาได้ เป็นคนพูดจาดุดัน พูดจริงทำจริง มันดูน่าเชื่อถือ ก็เลยทำให้ชีวิตคุณเนี่ย เจอคนลำบากเข้ามาหาคุณเนี่ยเยอะมาก เพราะคนดูแน่ๆเลยแหละ คนแบบนี้ต้องพึ่งพาได้ ซึ่งก็จริงนะ ต่อให้คุณไม่มีตังค์สักบาท คุณก็จะหาเงินหรือว่าหาวิธีการในการช่วยเหลือเขาให้ได้ ชาววันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่รู้จักคนเยอะมาก รู้จักคนเยอะ นะฮะ รู้จักคนนั้นคนนู้นคนนี้ สามารถแนะนำหรือฝากอะไรให้กันได้ ชาววันอาทิตย์นะฮะ ชาววันอาทิตย์เป็นนักทำงาน ชีวิตชาววันอาทิตย์เนี่ยถึงแม้เกษียณ ไม่ได้นอนพักอยู่บ้านหรอกฮะ ก็จะหาอะไรทำ หาอะไรทำนะฮะ หางานเพิ่ม หาอะไรทำ ไม่งั้นเนี่ยอยู่เฉยๆจะเป็นซึมเศร้า เพราะว่าชาววันอาทิตย์เป็นพลังงานธาตุไฟแล้วก็ธาตุดิน ทำให้ชาววันอาทิตย์เป็นนักแอคทีฟ เป็นนักเคลื่อนไหว นะฮะ นี่คือส่วนหนึ่งของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ